ดีจ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเราและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า
ชาวนาเฮ ครม.เคาะจ่ายค่าพัฒนาข้าวไร่ละห้าร้อยบาท วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเพิ่มกรอบวงเงินงบประมาณโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการ ผลผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ วงเงินรวมทั้งสิ้น สองหมื่นแปดพันสี่สิบหก ล้านบาท โดยได้อนุมัติการจ่ายเงินในส่วนที่เหลืออีกไร่ละห้าร้อยบาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ตามที่กระทรวงพาณิชย์นำเสนอ จากเดิมที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวได้เห็นชอบในการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ สำหรับผลผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วงเงิน ห้าหมื่นหกพันเก้าสิบสาม ล้านบาท เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นและเพื่อให้เกษตรกรมีกำลังใจในการเพิ่มประสิทธิภาพในการเพาะปลูก รวมถึงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือ สองหมื่น บาท จากนั้นที่ประชุมครม.ได้มีมติเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนุมัติในหลักการจัดสรรวงเงินจ่ายขาดในเบื้องต้นครึ่งหนึ่งก่อน โดยจ่ายในอัตราไร่ละ ห้าร้อย บาท ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ หรือได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท โดยที่ผ่านมาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ การเกษตรได้จ่ายเงินให้กับเกษตรกรแล้ว สี่จุดหกสี่ห้า ล้านครัวเรือน วงเงิน สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านบาท และมาอนุมัติเพิ่มเติมในการจ่ายส่วนที่เหลือในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ ห้าร้อย บาท รอบสองนั้นยังไม่ทราบเวลาที่แน่ชัด รัฐบาลจะต้องสำรองเงินใช้โควิดรอบใหม่ ความคืบหน้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือโครงการสนับสนุนค่าบริการจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตผู้ปลูกข้าว ตามนโยบายรัฐบาลผู้ปลูกข้าวเพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตกระตุ้นให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดี ในงวดที่หนึ่งจ่ายไปแล้ววงเงินกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท ล่าสุดเกษตรกรหลายคนได้รับเงินรอบหนึ่งไปแล้วก็ถามหารอบสองกันทันที เมื่อไรจะจ่ายมีความคืบหน้าแล้ว ในคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์อ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ความคืบหน้าที่รัฐบาลจะช่วยเพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตและการกระตุ้นให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดีในอัตราไร่ละห้าร้อยบาทสูงสุดไม่เกินยี่สิบไร่ หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อครอบครัวในรอบสอง หรือเรียกง่ายๆว่าเงินช่วยเหลือชาวนา กระทรวงพาณิชย์ได้แจ้งในที่ประชุมว่าจะต้องเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบอีกครั้ง กล่าวคือแม้ว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติจะอนุมัติเห็นชอบแล้วให้จ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทแต่ที่กระทรวงพาณิชย์ไปขออนุมัติครม.ในรอบแรกนั้น แค่ห้าร้อยบาทเพราะวงเงินจำกัด จึงทำให้เงินช่วยเหลือชาวนาในรอบสองจะต้องเข้าที่ประชุมครม.เห็นชอบใหม่ แต่ในช่วงนี้ยังไม่สามารถที่จะเสนอเข้าไปที่ประชุมครม.ใหม่ได้เพราะรัฐบาลจำเป็นที่ต้องใช้เงินดูแลในเรื่องการแก้ไขปัญหา ไวรัสโควิด สิบเก้า รอบสองไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์อุปกรณ์ต่างๆคาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรยังไม่ทราบกำหนดแน่ชัด เงินช่วยเหลือชาวนารอบสองว่าจะจ่ายเมื่อไหร่ คาดว่าน่าจะรอให้สถานการณ์โควิดคลี่คลายเพราะรัฐบาลต้องสำรองเงินไว้แก้ปัญหาแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อน อย่างไรก็ดีมีปัญหาบางส่วนไม่มากนักสำหรับชาวนาบางคนที่ได้รับเงินจากการที่มีการผิดพลาดในรอบที่ธกส.จ่ายข้าวผิดชนิดพอได้รับเงินก็ไปปิดบัญชีทิ้งทันทีหรือได้รับเงินไปแล้วห้าร้อยบาทในรอบแรกแล้วรีบปิดบัญชีทันทีเพราะกลัวว่าธกส.จะไปหักชำระ ที่ติดหนี้กับธกส.ก็ประชาสัมพันธ์เลยว่าให้ไปเปิดบัญชีใหม่เพราะหากรัฐบาลโอนเงินช่วยชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทในรอบสองจะเสียเวลาเข้าไปอีกแทนที่จะได้รับเงินทันทีหากครม.เห็นชอบมีมติให้จ่ายหากเป็นเช่นนี้แล้วจะมีผลเสียในระยะยาวเพราะจะปิดโครงการไม่ได้ สรุปง่ายๆให้ได้ใจความคือทุกท่านต้องรอไปก่อนนะจ๊ะ